สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องช้างเผือก Official นะครับ ก่อนอื่นครับขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้าแวะมาชมนะครับ รับฟังนะครับ ช่องช้างเผือก Official นะครับ กดกระดิ่งกดติดตามกด แชร์กด ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้นะครับ ได้นำพระพุทธคุณนี้นะครับ พระ สังกัจจายน์นะครับ เนื้อโลหะนะครับ นวโลหะนะครับ อุดครั่งนะครับ แต่ไม่ทราบที่นะครับ เป็นพระที่ นะครับ สังกัจจายน์ก็ขึ้นชื่อด้วยโชคลาภนะครับ มีเงินมีทองมีกินนะครับ มีเท่าไรก็ไม่หมดนะครับ บูชาไว้นะครับ ที่บ้านก็บูชานะครับ พระสังกัจจายน์นะครับ วัดอื่นนะครับ อันนี้จะเป็น ไม่ทราบวัดนะครับ หา สถานที่ไม่ได้นะหาหลวงพ่อไม่ได้นะครับ เชื่อว่ามีพุทธคุณแน่นอนนะครับ ชมเนื้อนะครับ เนื้อนวโลหะนะครับ พระดีๆนะครับ ที่คนมักจะ เรียกว่าไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับ แต่ เก็บไว้บูชาที่บ้านก็ได้นะครับ หรือของ นะครับ ไป ตามสถานที่ต่างๆนะครับ เมตตามหานิยมนะครับ โชคลาภ ครับ มีถ้าเงินมีทองใช้อะไรก็ไม่หมดนะครับ พระพุทธคุณดีนะครับ แต่ไม่ทราบที่นะครับ จะ พระดีนี้ครับ ที่นะครับ บูชานะครับพระบูชานะครับ ถ้าลงคลิปนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะไว้ บูชาบนหิ้งพระครับที่บ้านนะครับ พระไม่ทราบที่นะครับ มีโชคมีลาภนะครับ มีเงินมีทองมี ของกินนะครับ ไม่อดไม่อยากนะครับ มีเท่าไหร่ก็ กินไม่หมดนะครับ แถมนะครับ นึกถึงนะครับสังกัจจายน์นะครับ เราเคย บูชากันนะครับ ตามบ้านต่างๆนะ มีนะครับ ดูได้นะครับ เป็นพระแท้แน่นอนครับ พระบ้านๆนะครับ รอนะครับ รอที่องค์นะครับ เนื้อนะครับนวะนะครับ อุดคลั่งนะครับ น่าจะอยู่ถ้านึกถึงคลั่งก็น่าจะอยู่ปี 2493นะครับประมาณนั้นครับ จะมี เหรียญหลวงพ่ออะไรผมว่าจำไม่ได้นะครับ2493เหมือนกันครับ อุดคลั่ง ปิดคลั่งไว้ข้างหลังเหรียญนะครับ น่าจะเป็นรุ่น2นะครับรุ่น2หรือรุ่น3เนี่ยเหรียญนะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วครับ เป็นหลวงพ่อดังๆนะครับพระ ยอดนิยมนะครับ น่าจะเป็นพ่อสุดมั้งผมว่าไม่ แน่ใจนะครับ ถ้าเอ่ยผิดถึงขออภัยนะครับ จะมีครั่ง แปะไว้ข้างหลังนะครับเหรียญนะครับ วัดอื่นผมไม่ทราบนะครับว่าเขาทำเปล่านะครับ อันนี้ อุดครั่งนะครับ ครั่งนะครับ ลงคลิปนี้แล้วนะครับ จะไว้บนหิ้งพระนะครับ เพื่อ บูชานะครับ ทั้ง บูชานะครับ พระดีๆนะครับ ก็ขึ้นด้วยสังพระสังกัจจายน์นี่ทุกวัดแทบทุกวัดนะครับทำนะครับ เราไม่ทราบที่องค์นี้นะครับไม่ทราบที่ มันบัวนะครับบัวฐานบัวนะครับ รอดีๆนะครับ แทบสมบูรณ์นะครับ ออกลายวัดนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่แวะเข้ามาชมมารับฟังนะครับ พระบ้านๆพระดีๆนะครับ ที่เราไม่รู้จักก็ตามนะครับ เราก็นำมาลงนะครับ เพื่อให้ศึกษานะครับ เราจะไม่บอกตำหนิอะไรตรงไหนนะครับ เพื่อป้องกันตัวเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ คลิปหน้าจะมีอะไรดีๆนะครับ มานำเสนอนะครับ สวัสดีครับ